ครีมนวดผมซันซิลใหม่ค่ะ ผมนุ่มลื่น
เอาใหม่เออ
ราวกับผมใหม่แค่ใช้เพียงห้าครั้งเออโอ้ยเบลอเล็กน้อย
เออต้องใช้คู่กันระหว่างครีมนวดผมกับแชมพูซันซิลนะคะ
ค่ะ
เลือกสูตรไหนก็ได้ให้เหมาะกับสภาพเส้นผมของคุณนะ และถ้าซื้อคู่กันค่ะ รับไปเลย วี ซี ดี หนังสั้นเรื่องนวดใจได้เจอรักนะคะอันนี้เขาทำมาพิเศษเลยสำหรับลูกค้าของซันซิลค่ะ
ค่ะ ค่ะหาซื้อได้ง่ายๆ ตามร้านค้าทั่วไปนะจ๊ะ ฝากไว้ด้วยค่ะ
จ้า
อ้าว มาที่กติกามือถือกันหน่อยลุ้นรับค่ะ Samsung Galaxy Y Hello Kitty นะคะ
ค่ะ
ถ้าอยากได้ก็ส่งเฉพาะอักษรภาษาอังกฤษตัว P หนึ่งตัวต่อหนึ่งข้อความนะจ๊ะ ไม่ต้องมีชื่อบ้านเลขที่อะไรไม่ต้องส่งมา
ขอแค่ตัว P
ใช่ใช่ตัว P ตัวเดียวส่งมาถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนค่ะ
ค่ะและวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า เราจะมาแรนดอมในช่วงต้นของรายการสาวคูณสองนะคะได้รับความนิยมอย่างข้าวหลามมากเลยสำหรับอ๋ออย่างล้นหลามมากเลยสำหรับรุ่นนี้นะคะเครื่องน่ารักน่าใช้จริงคุณผู้ชมอ้าวไม่อยากให้พลาดส่งกันเข้ามาจ้า
อย่างล้นหลาม
อ่าแล้วก็มีข้อความส่งเข้ามาขอบคุณที่จากกันจะแถมข้าวให้หนึ่งถุงอันนี้ประเด็น
อืม อืม
เอส เอ็ม เอส ของเราไงแล้วก็บอกว่าไปเถอะสงสัยฉันจะดีเกินไปจากคุณแบงค์ชุมพรอืม
อืมค่ะแล้วก็มีขอบคุณที่ให้โอกาสฉันได้เจอคนดีๆอีกคนนะคะ
คุณต้าภูเก็ตเนาะแล้วก็อีกข้อความบอกว่าดีแล้วคนดีๆอย่างเธอไม่คู่ควรกับผมหรอกโชคดีแล้วที่เธอได้เจอคนใหม่โอ้ยพระเอกอ่ะแล้วก็เหตุผลง่ายๆควรเดินออกมาเพราะเราคู่ควรกับคนที่ดีกว่าเท่านั้นเอง
จ้า โอ้โห อืม เสียใจแต่ไม่เสียดายรักเล็ก-ใหญ่นะคะ ขอบคุณค่ะ เข้ากันมากเลยนะคะ แล้วก็มีไปเลย ไม่ได้แค่โอปอ
อ๋อ ไปเลย
ถ้าคิดว่าเขาดีกว่าฉันก็รีบๆไปสักที
ค่ะอันนี้ประเด็นของเราก็คือถ้าคนรักมาบอกเลิกประโยคที่คุณจะสั่งลาเขาหรือจะพูดกับเขาคืออะไรนี่ก็ส่ง
นะคะ ใช่ ใช่ไปเลย ทั้งนี้คนนั้นเขาจะไปเชียงใหม่นะฮะ
ค่ะ ก็ไม่ได้ก็ต้องแวะเลยก่อนเพราะไปไล่ให้เขาไปเลยก็อย่างนี้แหละเนาะอ่ะคุณอ้อยบางนาค่ะส่งเข้ามาทักทายกันวันนี้รู้สึกมันร้อนเนาะ
ค่ะ ร้อนร้อน
เพราะว่าเพิ่มไฟพิเศษเลยนะคะเพื่อพี่เดียแล้วรู้ไหมว่าวันนี้ไฟเขาจะเพิ่มขนาดนี้ใส่เสื้อหนังมาเลยนะนี่วันนี้
ค่ะ
นี่เสื้อภาพยนตร์นะไม่ใช่เสื้อหนัง มันมีอะไรจะบอกอย่างได้ป่ะ
ได
ว่า
้
เมื่อกี้คุยอะไรกันไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยกำลังนั่งเรื่องใหม่ได้ไหมอะตั้งแต่ซันซิลเลยเนี่ย
เดี๋ยวหาชอช้างเจอยังเจอ
เจอแล้วครับ
ไม่ระหว่างพิมพ์พิมพ์ไปหูเนี่ยมาอยู่กับจุดนะจุดเนี้ยว่าเราคุยอะไรกัน
แล้ว อืม
คือมาเยอะพอถ้าเราไม่ตอบก็กลัวว่าเขาจะเสียใจ
ค่ะ
อืมแน่นอนแน่นอนเสียใจแน่นอน
ก็พยายามจะค่อยๆตอบให้ดีที่สุด
ต้องตอบให้ครบนะคะถ้า
ถ้าจะเสียใจเยอะเลยเหรอฮะ
ตอบไม่ทันใช่ไหม
ไม่ทันมาตลอด
เออเออ
ค่ะอา
เลยขอบคุณ
ถึง
ทยอย
มากครับ
รายการเลิกแต่ว่าถ้าพี่เดียยังตอบไม่หมด พี่ก็ต้องอยู่จนตอบให้หมด
เราไม่ให้กลับบ้าน
ไม่ปัญหาคือไอเนี่ยซื้อที่ไหน
อ๋อเครื่องนี้เลยใช่ไหมจะได้เข้ามาตอบกันได้เลย
เดี๋ยวจะไปซื้อสักเครื่อง
เออ
เออแล้วไปแล้วรู้หรือไม่ได้นะติดรุ่นนี้แล้ว
ใช่ไหม โอ้ค่ะค่ะ
เป็นไงมีคำถามอะไรพิเศษบ้างไหมคะ
ก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับสมมติจะเป็นกำลังใจด้วยคือเมื่อสักครู่นี้ได้ปล่อย
ค่ะ
เอ็ม วี ไปก็
อืม
ค่ะ
พูดถึงเรื่อง เอ็ม วี ว่าเอออย่างมีอันนี้ชอบมากคือพี่แฟนหนูเนี่ยทำทุกข้อเลย แต่ว่าก็
อืม
อ๋อ
เลิกไม่ได้เพราะติดลูก
อ๋อติดลูกอ๋อ
เราก็เลยรู้สึกว่าเขาก็เลยจะตอบเขาว่าเขาว่าทำถูกแล้วเพราะว่าเรื่องราวต่างๆเด็กไม่รู้เรื่องอะไรเลย
มีพันธะกัน อืมอืม
ก็ไง
อืม
อืม
ก็ประคับประคองกันไปแล้วกันก็อยู่เพื่อลูกไปแล้วกันนะครับ
ค่ะนี่จากผู้มีประสบการณ์นะคะ
อืม
ยังไม่มีครับยังไม่มี
ประสบการณ์ ไม่มีใช่ไหม เขาจะเขียนเพลงถ่ายทอดได้ดีมาก
เออ
ยังไม่
เอาจัด
ค่ะ
อยู่ฮะ
เพลงให้ฟังก่อนในช่วงนี้นะคะ
ให้พี่เดียส่งเพลงให้พี่เดียคะทำงานด้วยค่ะพี่เดีย
ได้เลย
เพลงของใครนะเนี่ย
นี่ไง
อ๋อของนุ้ยของนุ้ยนะฮะแล้วช่วงนี้นะครับมีเพลงใหม่ล่าสุดแล้วก็ได้รับความนิยมค่อนข้างจะมากมายทีเดียวเลยนะฮะในเรื่องของยอดของ
จ้ะ นี่
YouTube ไม่ใช่ YouTube สิเขาเรียกว่ายอดของดาวน์โหลดด้วย
จ้า
อืมอืมอืม
ก็ถือว่าเป็น top five ด้วยนะฮะเพลงของนุ้ยนะครับก็ไม่มีคู่แค่เหงาไม่มีเขาแค่โสดนะครับแล้วก็อีกหนึ่งเพลงนะฮะเพลงนี้ก็กำลังมาแรงเช่นเดียวกัน
ใช่
จ้า
ค่ะ
กับโอ้โหเรียกว่าเป็นสาวสวยหน้าคมเลย
หมดเวลาแล้วค่ะรีบส่งเลยค่ะ
สาวสวยหน้าคมเลยกับฟิล์มนะฮะผู้หญิงไม่กินหญ้าครับ
จ้า จ้า
ค่ะ อ่าช่วงนี้ขอบคุณครีมนวดผมซันซิลผมนุ่มลื่น
เครื่องดื่มใยอาหารซีโรส
อ้วนเบาหวานขับถ่ายดีท็อกสุขภาพดีอยู่ที่การกินนะคะ ให้เครื่องดื่มใยอาหารซีโรสเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยค่ะ ช่วยให้ผู้มีความตั้งใจลดน้ำหนัก ลดน้ำหนักได้อย่างมีสุขภาพนะคะ
ค่ะเอาล่ะช่วงนี้มีทั้ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาทักทายและขอเพลงกันนะคะไม่มีคู่แค่เหงาไม่มีเขาแค่โสดจัดให้แล้วจ้ะส่วนเพลงรักพี่ไข่นุ้ยนะคะของบิวใช่ไหมจากอัลบั้มพิเศษลูกทุ่งอันปลั๊กนะคะเดี๋ยวจะดูเวลาให้นะสำหรับวันนี้นะจ๊ะ
ค่ะ อืมนะคะ จ้ะแล้วก็ยังสามารถส่งคำถามเข้ามาได้เรื่อยๆนะคะทาง
ค่ะ
Facebook พูดคุยกับพี่เดีย เดอะแมส อาร์สยามค่ะ เจ้าของเพลงเพื่อนกับชู้ดูไม่ยากนะจ๊ะ
ค่ะ
ตอนนี้พยายามตอบให้ได้
นี่ไงทุกๆ
เยอะที่สุด
ทุกๆคำถามก็จะมาขึ้นโชว์อยู่ที่หน้าจอตอนนี้เลยนะคะ
นะคะ ค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท Facebook ดอท คอม สแลช สบายดี ดอท อาร์สยามจ้า
ค่ะ ซึ่งตอนนี้พี่เดีย <laughs> อยู่กับเราไม่ไม่ซึ่งตอนนี้พี่เดียอยู่กับเราแล้วค่ะ
เป็นยังไงน่าเครียดมากเลยนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคือมีพี่ซีส่งมาบอกพี่เดียคะทำไมหน้าหน้าดูเครียดๆจังเลยอ่ะ
เออ
เออเลยเหรอ
ไม่ใช่กำลังจะเออ
จังหวะมันได้มากเลยพี่เดียคะหน้าเครียดจังเลยคะเออ
เออ
ก็แบบคือ
พี่เครียดไหม
เยอะอ่ะพอเยอะปุ๊บพอเราตอบไม่เสร็จปุ๊บก็มามามามันรันแล้วแบบ
อืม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 
เราก็แบบอึดอัดว่าจะทำไงดีให้มันเร็วๆอะไรอย่างเงี้ย
งั้นเพราะฉะนั้นตอนนี้อย่าส่งอะไรเข้ามาอีกเลยนะคะ
ส่งสิส่งส่งเลยเดี๋ยวเครียดสามวันเลยนะ
สามวันใช้เวลา
กลัว
เออ
ในการ
ป่วยอ่ะ
อ๋อแปลว่ามีปัญหากรดไหลย้อนด้วยไหมคะ
โอ้
เป็นไร
มีปัญหาเรื่องกรดไหลย้อนหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่กรดไหลย้อนหมายถึงว่าน้ำย่อยในกระเพาะอาหารเนี่ยเขาทำงานมันไม่ปกติ
อ๋อไม่ปกติ ค่ะ
อืมอืมอืม
นี่กำลังจะพัฒนาเป็นสี่วันแล้วกำลังเริ่ม
อ๋อกำลังเริ่มหัดเคี้ยวอยู่เพราะว่าฟันเฟินก็ไม่ค่อยดีอะเนาะ
กลัวกลัวป่วย ไม่ใช่อย่างนั้น
หนูว่าหนูว่าพี่ทานแบบว่าฉีดเข้าเส้นเลือดไปเลยก็ได้นะ
<laughs>
อันแล้วยังมีอาการปวดหรือว่ายังไงไหมถ้าไม่ทานข้าว
ไม่มีอาการปวดแล้วตอนนี้ก็คือปกติแล้วคือทานข้าวได้ปกติก็ยังไง
อืม ค่ะ
ค่ะ
ฝากด้วยสำหรับคนไหนที่ชอบทานอาหารเร็วๆรีบๆแบบรีบๆกินอะไรอย่าง
อืมอืม
เคี้ยวไม่ละเอียดอย่างนี้ใช่ไหม
เงี้ยเคี้ยวไม่ละเอียดเนี้ยก็สามารถที่จะทำให้ ลำไส้
อืมอืม
เล็กแล้วก็ใหญ่เนี่ยสามารถที่จะ มันปีนกันนะฮะ
เนาะ
คือมาปีนปุ๊บมันบวมปุ๊บก็เป็นอักเสบอักเสบก็ปวดเลยนะฮะส่วนเรื่องงานคอนเสิร์ตตอนนี้ก็ขอบคุณนะฮะที่ติดต่อเข้ามาค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยแล้วก็เริ่มที่จะมีคอนเสิร์ตเข้ามาอย่างเดือนนี้ก็
อ๋อ อ๋อ ค่ะค่ะ อืม
สองงานแล้วที่นับ
โอเคโอเคเพราะว่าเหลืออีกแค่ไม่กี่กี่วันก็จะสิ้นเดือนพอดีโอ้ค่ะได้ได้
ฮะ อ๋อครับใช่หน้าฝนพอดีฮะแต่ว่าเดือนหน้าเนี่ย
นี่นี่ช่วยสุดฤทธิ์เลยนะเนี่ยเออ
เดือนหน้าเนี่ยจะเยอะยังนับไม่ครบนะเดือนหน้าเนี่ย
อืม
อืมอืม
คือตอนนี้จะต้องไปดูปฏิทินก่อน
นี
ปฏิทินเลย
ปฏิทินก่อน
่
เพราะว่าวันว่างเพียบเลย
ก็จำได้นะมีวันไหนอะจำได้ว่ามีวันไหนจำแม่นด้วย
เออเป็นศิลปินที่เขาไม่เฟกนะเขาคิดยังไงเขาก็พูดอย่างนั้นเขาไม่สร้างภาพ
เออ เออใช่ใช่ ทุกวันนี้ยังไปขโมยขวดแชมพูอะไรมา
สองสองมาขโมยฮะ คุณยังจำรายการ
นี่ของสะสมของพี่เดีย
อะไร
ขวดแชมพูครีมนวดทุกอย่างตามโรงแรม
ตามโรงแรมอ่ะ
นี่มีเรื่องจะเล่าให้ฟังนิดนึงว่าตอนที่ออก
มันหนูไม่ฟังไม่ฟังไม่เป็นไร
อันนี้นึง
เฮ้ยเราก็มาทำงานกันสามคนอ่ะก็นิดนึง
อ่ะได้จัดไปว่า
คือคือเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่ออก เอ็ม วี ไปเนี่ยก็ไม่ได้มีเหตุผลมีอะไรเรื่องทั้งสิ้นเนี่ยตอนนี้มีเพื่อนๆแล้วก็หลายๆคนเนี่ยเขาบอ
อืม
ค่ะ
กว่าพี่ใช่แบบว่าผมเล่นเฟซเนี่ยหรือว่าทำอะไรก็ตามเกี่ยวเรื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยมีคนเข้ามาทัก
อืม
อืม
แล้วบอกว่าไม่กล้ารับอ่ะ
อ้าว
กลัวว่าแฟนตัวเองอ่ะจะให้เพื่อนอ่ะเข้ามาแอด
อ๋อ add เข้ามาทำที่เป็น add เข้ามา
แล้วก็ทำเป็นอ่ามาจีบมาจีบอะไรเงี้ยก็กลายว่าเป็นเรื่องแบบเดี๋ยวมีปัญหากัน
เดี๋ยวมีปัญหานี่แหละหล่อเลือกได้ว่าจะมีปัญหาแบบนี้แหละ
เฮ้ยคุณก็รู้เนี่ย
<laughs> นะคะอ้าวมีหน้าไปต่างจังหวัดไม่ค่อยได้พักโรงแรมเนาะ
เออเออเออ
เพราะว่าชอบไป
นอนวัด
ชอบชอบไปจิ๊บของพวกขวดแชมพงแชมพู
เขาให้เขาให้จริงๆ
อ๋อ
เออ
นี่ล่าสุดกำลังเล็งตู้เสื้อผ้าอยู่เอาออกมายากมากเลย
คือถ้ามันหอมมาได้คงออกมาแล้ว
เออ น่าคิดตู้เสื้อผ้าก็น่าสนใจนะตู้เนี่ย
เออเดี๋ยวจะได้บอกทีมงานเวลาไปคอนเสิร์ตต่างจังหวัดห้ามให้พี่เดียเช็คอินโรงแรมให้นอนที่อื่น
เออ ใช่ อืม
ครับ ไม่หมดแล้วเนี่ย
อ่ะตอบคำถามต่อตอบคำถามต่อ
เมาเมาเอาย้ำเกมนะคะตอบคำถามลุ้นรับของรางวัลค่ะจากพี่เดียแล้วก็มีเสื้อ SabaideetV ด้วย
ค่ะต่อเข้ามากับช่วงเล็กใหญ่อะไรเอ่ยตอนฟังดีๆนี่เพลงอะไร
เล็กใหญ่อะไรเอ่ยตอน
อย่าพูดเลย ว่าไม่เคย
Yeah
ไม่เคยทำอย่างนั้น
oh
ฉันไม่เชื่อ หลักฐานนี้ อยู่เหลือเฟือ เห็นเห็นตามตา
เพลงนี้ค่ะขอแค่รหัสคำตอบชื่อเพลง
ตอบเข้ามา
เพื่อนกับทูมันดูไม่ย
ไม่ต้องพิมพ์
พี่คะเบาๆเบาๆนิดนึงค่ะหนูทำงานอยู่
าก
อ่ะ
เขาบอกให้ร้องอะไรเนี้ย
ดับเบิลยูสองนะจ๊ะถ้าคิดว่านี่คือเพลง
ค่ะ
เพลงอะไรไม่รู้อ่ะ
เอาลองสิเวลาที่
เพื่อนกับชูมันดูไม่ยาก
ส่งเข้ามาลุ้นรับกรอบรูป
ก็เอาต่อไหมไม่ต้องนะ
พอแล้ว เราจะมอบกรอบรูปพร้อมกับรูปถ่ายนะคะแล้วก็มีเสื้อ SabaideetV จะมอบให้ด้วยไม่ต้องขยี้แล้วนะประเด็นกรอบรูป
อะไรเล่า
ส่งเข้ามาเยอะๆเธอจะหัวเราะอะไรเนี่ย
ไม่ใช่คือหนูชอบนะหนูชอบแบบ ลูก กรอบรูป
อะไรอ่ะ
โอเค
ไอ้บ้ามันเลยไปแล้วกรอบรูปอ่ะ
เออค่ะ
อ่าต่อเข้ามาลุ้นรับกันเดี๋ยวช่วงท้ายรายการเฉลยนะจ๊ะเอาละมาที่ประเด็น
ค่ะนี่ไงมีขอมีขอเพลงไฟต่ำเข้ามาด้วยนะพี่ดีค่ะ
อืม
เฮ้ยมันต้องขอช่วงนี้ด้วยอ่ะ
เอามาที่ประเด็นเล็กน้อยนะจ๊ะถ้าหากว่าคนรักเนี่ยเข้าไปมีคนใหม่คุณจะบอกเขาว่าไปเถอะเราคงไม่ดีพอสำหรับเธอจอยเด็กขี้เหงานั่นเอง
ค่ะ ค่ะและในเมื่อเธอเลือกที่จะไปฉันก็ขอ
ฉันก็ยอม ฉันก็ขออวยชัยให้เธอไปดีอ๋อ
ฉัน โอเคอ่ะเดี๋ยวช่วงหน้าจะเปิดสายให้นะคะพูดคุยกันสดๆนะคะกับเล็ก-ใหญ่และพี่เดียร์ The Mazz นะคะศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สอง ห้า แปด หนึ่ง สองจ้า
จ้าเอาล่ะเพื่อไม่เป็นการรบกวนพี่เดียเกินไปเดี๋ยวหนูส่งเพลงเองนะคะช่วงนี้ไปฟังเพลง <laughs> กระสือค่ะพี่ธันวาราศีธนวาสยามค่ะ
และขอบคุณค่ะเครื่องดื่มใยอาหารซีโรส
อ้วนมาหวานคำถ่ายดีท็อกสุขภาพดีที่
มาถึงช่วงนี้นะคะจะเปิดสายให้ ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สอง ห้า แปด หนึ่ง สอง ค่ะโทรเข้ามาพูดคุยทักทายขอเพลงกันสดๆได้เลยกับพี่เดียร์ The Mazz อาร์สยามแล้วก็เล็ก-ใหญ่นะคะ
ค่ ร้อนไหมคะพี่
มากครับ
ใส่ใส่เสื้อภาพยนตร์มาด้วยวันนี้
งานเสื้อหนังเลยนะฮะไม่คือคือคือบอกว่าเวลาแบบแม่บอกว่าวันนี้บอกทีวีใช่ไหมบอกใช่งั้นเดี๋ยวแม่จัดชุด
ค่ะเรื่อง อืม
อืมอืม
ให้
อ๋อคุณแม่จัด
อืมค่ะ
อะไรเงี้ยคุณแม่จะเป็นคนจัดเสื้อผ้าให้อะไรเงี้ย
ให้ ค่ะค่ะ
ค่ะ
แต่ว่า
แม่คุณหรือคุณแม่
คุณ เอาไงดีเออคุณแม่
อ๋อ ตอบให้ถูก
เฮ้ยอย่าพาอย่าพามึนดิ
เออตอบให้ถูกนะมี
คุณแม่
Facebook เข้ามาพี่
เออ
ครับ
เดียหาชอช้างเจอหรือยัง
เจอแล้วครับ
เจอแล้วเขาไม่ใช่จาพนมด้วยจะได้หาช้างกันอยู่ตลอด
ไม่ คือคนเราต้องมีความรู้ด้วยการการหาชอช้างไม่ได้หาง่ายมันต้องจบการศึกษา
โอเคอะ
เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยผมจำ
มา
เออเออ
ได้แล้วชอช้าง
สายทางบ้านมาแล้วทักทายกันก่อนนะคะ
โอเค
ครับ
สวัสดีค่ะ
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 จ้าชื่ออะไรคะ
วุ่นค่ะ
อะไรนะ
วุ่นค่ะ
วุ่น จากจังหวัดไหนจ้าวุ่น
กำแพงเพชรค่ะ
กำแพงเพชรนะจ๊ะอ้าวทักทายพี่เดียร์
ค่ะ
The Mazz ด้วย
สวัสดีค่ะพี่เดีย
ใครอ่ะ
วุ่นค่ะ
อ๋อสวัสดีมุ่นสวัสดีครับ
อะไรนะคะ
สบายดีนะครับ
สบายดีค่ะ
กำแพงเพชรฝนตกไหมเอ่ย
กำลังตกค่ะ
อ๋อเหรอฮะแล้วตอนนี้อยู่ในบ้านหรือว่าอยู่ข้างนอกครับ
อยู่ที่บ้านค่ะ
หรือว่าอยู่ในใจพี่ครับ
<laughs>
โอ้โห
เฮ้ยเขาเขาเขาไม่พูดเลยเลยเขา
น้องสำลักอยู่น้องสำลักอยู่อาวุ่น
ไม่ได้ถามไหมครับ
ค่ะ
จ้า
พี่เดียน่ารักมากเลยค่ะ
น้อง
ระหว่างที่น้องพูดเนี่ยน้องไม่ได้ดูทีวี
วุ่นวุ่นเบอร์บัญชีเบอร์อะไรอ่ะ
เออ ไม่ต้องไม่ต้องบอกบัญชีแค่บอกที่อยู่มาเดี๋ยวที่พี่เดียจะขับรถไปหาถึงที่นะคะอยู่ที่กำแพงเพชรเนาะวันนี้อยากฟังเพลงอะไรจ๊ะ
ครับผม
ใบเตยเหงาค่ะ
เอ้าอ่ะเขาอยากฟังไม่เตยเหงา
เฮ้ยวุ่นวุ่นวุ่นตอบมาใหม่ได้ปะ คือวุ่นต้องขอแบบเพื่อนกับชู้ดูไม่ยากอะไรอย่างเงี้ยวุ่นครับ
เอาเพลงนี้เพลงไหนเลยค่ะ
อ่ะอยากอยากฟังระหว่างแล้วอ่ะอยากฟังเพลงไหนครับ เพื่อนกับชู้ดูไม่ยากไหมอ่ะ
อยากฟังใบเตยเหงา
วุ่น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 ไหวไหมลูก
น้องเอาไว้พี่เอาไว้
เพื่อนกับชูก็ได้ค่ะ
ไหวที่กำลังงงเขาอยู่ไง
เออ
วุ่นอยากฟังเพลงอะไรครับ
เพื่อนกับชูก็ได้ค่ะ
เปิดไปแล้วเปิดไปแล้ว
เออเปิดไปแล้วใช่ไหมแล้วเพลงอื่นนะครับ
อยากฟังใบเตยเหงา
ไม่เตยเหงา
ไปเตยเหงา
ก็เขาของแต่แรกเอางี้ถ้าอยากจะฟังเพลงนี้พี่ขอ
เออ
ค่ะ
เอ่อตามประเด็น เอส เอ็ม เอส มาแลกกันนิดนึงถ้าคนรักของวุ่นมาบอกเลิกสิ่งที่วุ่นจะบอกกับเขาเป็นประโยคสุดท้ายเลยนะวุ่นจะบอกกับเขาว่า
ค่ะ
ไปเถอะค่ะ
ไปเถอะค่ะ
เฮ้ยวุ่น ดูวุ่นโอเคมากเลยนะออกแนวแบบชัดเจนเลยอย่างเงี้ย
ค่ะ
อ่าวุ้นมีอะไรจะพูดอ่ะ
ฝากฝังกับพี่เดียอีกไหมคะ
จะพูดอะไรพี่เดียไหมวุ้น
ค่ะ คิดถึงพี่เดียนะคะ
จ้า
ค่ะที่เรารู้จักกันเหรอ พี่ก็คิดถึงเรานะวุ่นเอารู้จักวันนี้แล้วกันอยู่ดีบอกว่ารู้จักคิดถึงพี่เดียค่ะก็ได้ก็ได้เราก็คิดถึงวุ่นนะ
แล้วทำไมต้องแหงนล่ะมองคุยเขา
ไม่เราอยากเราอยากรู้ว่าตอนนี้วุ่นทำอะไรอยู่ไง วุ่นมาคิดถึงเราด้วยก็ขอบคุณเหมือนกันคิดถึงเหมือนกันขอบคุณวุ่นด้วยขอบคุณเพื่อนๆชาวกำแพงเพชรด้วยแล้วกันนะครับที่ติดตามผลงานนะครับยังไงก็ถ้ามีโอกาสไปกำแพงเพชรก็น้องวุ่นก็พาเพื่อนไปดูคอนเสิร์ตพี่แล้วกันนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับไหวนะ
โอเค
ไม่ไม่ใช่วุ่นนะพี่เนี่ยไหวนะ
ขอบคุณมาก โอเคอยู่นะ โอเคนะโอ้เขาบอกว่า
โอเค
เออ
พี่เดียน่ารักมาก ขอเพลงใบเตยเหงามาในช่วงนี้นะคะอาจัดให้จัดให้
อืม
ไม่งงอ่ะพี่เดียน่ารักมากเลย
ย้ำเกมก่อนย้ำเกมก่อน
ขอเพลงใบเตยเหงาอะไรอ่ะ
ไม่เพลงของพี่เดียจัดไปแล้วไง
โอ
อ๋อ
เอามาย้ำเกมค่ะหลายคนอยากได้นะกรอบรูปนะของพี่เดียเข้ามา
้ อยากได้กรอบรูป เดี๋ยวถอดรูปออก
แค่เอารูปไปด้วยไม่ได้กอดอย่างเดียว
ให้ไปเป็นเซตคู่เลยเบอร์แรกที่ได้รับการ
อ่า
random รับนี่ไป ส่วนเบอร์ที่สองนะคะ ถ้าตอบถูกก็รับเสื้อ
ค่ะ
SabaideetV นะคะหลายคน
ค่ะหลายคนลุ้นว่าขอให้เป็นเบอร์ที่สองเบอร์ที่สอง
ที่ได้รับการ random
ไอ้ไม่ปกติไม่เคยยินในรายการเนี่ยมาก่อนนะนี่ยิงครั้งแรก
โอเค
อ่าย้ำเกมกันนะคะย้ำไหมเนี่ยย้ำเนาะอ่าฟังเพลงนะจ๊ะแล้วตอบเข้ามากับช่วงเล็กใหญ่อะไรเอ่ยตอนฟังดีๆนี่เพลงอะไร
เล็กใหญ่อะไรเอ่ยตอนฟังดีๆ นี่เพลงอะไร
อย่าพูดเลย ว่าไม่เคย ไม่เคยทำอย่างนั้น ฉันไม่เชื่อ หลักฐานมี อยู่เหลือเฟือ เห็นเห็นตามตา
นี่คือเพลงอะไรขอแค่รหัสคำตอบนะจ๊ะ ชื่อเพลงไม่ต้องพิมพ์เดี๋ยวมันจะเป็นการรบกวนเวลาคุณผู้ชมมากเพราะชื่อเพลงยาวนะ
ค่ะ ค่ะ
ขอแค่รหัส ดับเบิลยู สอง แล้วกดส่งมาที่ สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเฉลยแล้วตอนนี้มีเวลาก็ส่งคำตอบเข้ามานะเอาไปฟังเพลงตามคำขอน้องวุ่นกำแพงเพชรค่ะใบเตยเหงานะคะซึ่งขอโดยตรงกับพี่เดียร์
จ้า
The Mazz อาร์สยามเลย
ค่ะ ซึ่งเขาก็ชื่นชอบมาก
นะ
ครับ
เขาชื่นชอบพี่เดียแต่ขอเพลงใบเตยเหงานะงั้นไปชมไปฟังกันกับช่วง
ครับ
สองสาวจัดให้ตามใจคุณ
สองสาวจัดให้ตามใจคุณ
พี่น้องวุ้นนี่คิดถึงพี่ได้ยังไงไม่เข้าใจ